มาที่เรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งกันหน่อยคุณผู้ชมครับคุณธรรมนัสจากพรรคกล้าธรรมเมื่อวานไปที่ลำปางแล้วประกาศพูดชัดเจนเลยบอกว่าอยากจะเป็นรัฐบาลไม่เป็นฝ่ายค้านครับ
พี่น้องแม่พระจ๋า พี่น้องแม่ทะเว้ย พี่น้องแม่ทะเอ้ย ห้องเขาห้องเอ่ยก็เอ้ยก็ พี่น้องแม่ทะเอ้ย สู้ไหม ไม่พอพอสู้เว้ย ข้างไว้ข้างไว้
สู้เว้ยนี่ครับ
สู้กับใคร สู้กับพรรคอื่นน่ะเหรอ
<laughs> หมายถึงสู้ๆไง
อ่าสู้
ให้กำลังใจตัวเองนะครับ
อืม
นี่เป็นลีลาและสีสันของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ นี่ครับแคนดิเดตนายกของพรรคกล้าธรรมนะครับ ที่ถ่ายภาพร่วมกับชาวบ้านและเกษตรกรที่วัดบ้านหนองอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ขณะที่ลงพื้นที่ติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่นะครับรวมไปถึงรับฟังปัญหาของเกษตรกรนะครับในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ สำหรับการตรวจราชการครั้งนี้ครับ ก็คล้ายๆกับว่าไปในนามของรัชการรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ โดยบอกว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากอ่างเก็บน้ำบ้านหนอง ซึ่งสปิลเวย์เนี่ยมันพังทลายจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีหกเจ็ดนะครับ คุณธรรมนัสก็สั่งการเร่งซ่อมแซมแล้วก็กำชับให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังสะท้อนปัญหาเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ทำให้ขาดทุนแล้วก็เป็นหนี้เป็นสิน คุณธรรมนัสครับบอกกับชาวบ้านบอกว่าหลายโครงการ แก้ปัญหาไปให้แล้วนะครับแต่หลายโครงการต้องรอเข้าไปเป็นรัฐบาลและก็จะทำต่อทันที เนี่ยแล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับชาวบ้านเป็นภาษาเหนือ นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะเนี่ย ก่อนเดินทางกลับครับคุณธรรมนัสให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกตั้งครั้งนี้ครับบอกว่าถ้าเลือกได้ก็อยากจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเพราะว่าได้ทำงานให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้มากกว่านะครับ ถ้าเป็นฝ่ายค้านพูดในสภาอย่างเดียวประโยชน์กับประชาชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยมันมีไม่มากครับ ต้องเป็นฝ่ายบริหารและก็ย้ำชัดว่าชื่อธรรมนัสจะไม่ยอมเป็นฝ่ายค้านแน่นอนครับ ก็ต้องรอลุ้นนะ
อืม
คือของนี้มันพูดได้แต่เรื่องจริงเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
ผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่าตอนนี้มีพรรคอื่นๆกำลังรุมพรรคกล้าธรรมอยู่นะ คุณธรรมนัสก็สวนกลับเลยครับบอกว่า ไม่มีผลเพราะว่ามีไม่กี่พรรคครับแล้วก็พรรคที่ออกมาก็เป็นพรรคฝ่ายค้านมาโดยตลอดนั่นแหละ
ถ้าเลือกได้เราก็อยากจะเป็นรัฐบาลเพราะอะไรครับมันจะได้ทำงานให้เกิดประโยชน์พี่น้องประชาชน ถ้าเราเป็นฝ่ายค้านพูดในสภาอย่างเดียวก็มันไม่มีประโยชน์ ถามว่ามีประโยชน์ไหม มันประโยชน์กับชาวบ้านมันมันลำบาก ก็เป็นฝ่ายบริหาร
ขณะที่ตอนนี้ค่ะพรรคพรรคอื่นๆเหมือนกับกำลังจะลุมลุมลุมท่านเนี่ยเหมือนกับบอยพอนี่คือคือจะมีผลอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่มีไม่กี่พรรค จะมีอะไรอ่ะพรรคที่พูดถึงพรรคฝ่ายค้านมาตลอด โอเคไหมครับ
อืม ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าแล้ว พรรคกล้าธรรมจะจับมือกับภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลอีกหรือเปล่านะครับ คุณธรรมนัสก็บอกว่า ยังไม่ได้บอกว่าจะจับมือกับใครเดี๋ยวขอรอดูความชัดเจนหลังเลือกตั้งก่อนละกันนะครับ แล้วก็ยังมีการพูดทิ้งท้ายนะว่าพรรคการเมืองที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคกล้าธรรมเนี่ยล่าสุดก็เห็นบอกว่ามีข่าวถูกตรวจค้นแล้วก็ถูกจับกุมไปหลายคนแล้วนี่ นะก็คงจะพูดถึงพรรคประชาชนหรือเปล่า